ครับวันนี้ก็จะพามาดูรหัสดวงเจ็ดตัวเก้าฐาน รหัสสี่สองหนึ่งมี เอฟ ซี ท่านหนึ่งถามว่า เป็นดวงหย่าร้างไหม ถามว่ามีโอกาสหย่าร้างไหมมีครับนะเพราะว่าหนึ่งฐานเจ็ด ตกมรณะอยู่แล้วนะครับแล้วก็เจ็ดเนี่ยมันก็คือเป็นกำลังของเสาด้วยหนึ่งเจ็ดเป็นคู่ธาตุไฟก็จริง แต่มันเป็นคู่ธาตุมาพร้อมกับความร้อน เมื่อเมื่อมันโยงเข้าไปหาสุภะก็หมายความว่าโอกาสที่จะสิ้นสุดในความรัก สักครั้งมีครับโอกาสหย่าร้างจึงมีสำหรับดวงนี้นะครับถ้าถามว่ามีไม่มี มันเข้าอยู่ในลักษณะ ทุกเรื่องคู่มีก็ทุกไม่มีก็ทุกอ่าสมมติว่าถ้าไม่หย่าร้างมันก็อยู่กันแบบทุกๆก็ทนอยู่ อยู่แบบทนอยู่ทนอยู่หรืออยู่ทน นะครับเพราะเสาเนี่ย หนึ่งฐานเจ็ดมันก็เลยว่าเสามันพันคู่เนี่ยมันพันมาเลขหนึ่ง มันก็เลยทุกเรื่องคู่ เมื่อทุกข์มากๆมันก็คือการหย่าร้าง เหตุมาจากอะไร ให้ระวังด้านคำพูด เพราะคนนี้เป็นคนที่พูดแรงพูดตรงเนี่ยปากเนี่ยฐานรองรับอีกสิบเอ็ดพระอาทิตย์สองดวงเนี่ย นะ พระอาทิตย์สองดวงเนี่ยมันร้อนมันคำพูดมันรุนแรงนะครับมันเสียดแทงมันแรงนะครับ นี่คือเป็นสาเหตุหนึ่งที่จะสามารถทำให้ เลิกลากันได้นอกจาก เป็นเพราะด้านของอารมณ์และคำพูดที่แรงด้วยเหมือนกันนะครับดูการเชื่อมโยงของดวงเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินเรื่องครอบครัวเรื่องชีวิตคู่มันจะโยงหาฐานเสานะมันจะโยงหาฐานเสาทั้งนั้นนะครับมันเลยเป็นความทุกข์นะ ถ้าด้านอาชีพการเงินการงานเนี่ยฐานสิบสามมันก็เปลี่ยนงานบ่อยนะเนี่ยลักษณะแบบนี้นะครับ ในสิบสามเนี่ยเป็นคู่ศัตรูอยู่แล้วหนึ่งกับสามมันไม่ถูกกันหมายความว่าการทำงานมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงได้บ่อยตามสภาวะอารมณ์ของตนเองนะครับ สรุปว่าการหย่าร้างในดวงนี้มีโอกาสเกิดขึ้นนะครับการงานก็เหมือนกันครับมีการเปลี่ยนแปลงการงานได้บ่อยด้วยเหมือนกันการเงินมันก็เลยทำให้เป็นว่า มีได้ไม่เยอะเจ็บก็ไม่ค่อยอยู่นะครับเพราะเปลี่ยนงานบ่อย ดูดาวกระดุมพระกัมมะก็คือดาวอังคารเป็นดาวธาตุลมลมก็คือสภาพที่ว่ามันไม่นิ่ง นะครับมันหมุนไปพัดไปพัดมาเดี๋ยวก็เบาเดี๋ยวก็หยุดเดี๋ยวก็แรงเดี๋ยวก็หมดเดี๋ยวก็หายเดี๋ยวก็พัดอยู่อย่างนี้เงินเงินมันก็เลยหมายความว่าเป็นในลักษณะหมุนเข้าหมุนออก นะแต่เจ้าตัวเป็นคนขยันเนี่ยอังคารสามเนี่ย ก็คือขยันกล้าขยันขันแข็งนะครับแต่หนึ่งสามมันคือคู่ศัตรูมันทำให้ในลักษณะมีเรื่องร้อนใจ จ่ายมันมันซ่อนอะไรมันซ่อนห้าเอาไว้ด้วยเนี่ยมันก็คือปัญหารายจ่ายในครอบครัว ด้วยนะครับส่วนตัวหนึ่งที่เหมาะก็คือตัวเล็กดาวหกเนี่ยดาวตัวนี้ มันโยงเรื่อง ฐานอยู่กับเรื่องของการเงินปุตตะ ทาสีนี่นะครับก็คือ รายได้เล็กๆที่เกิดจากการค้าขาย กิจการเล็กๆรายเล็กๆก็ได้นะครับนี่ตัวนี้สามารถเอาไปทำแล้วดำเนินการได้จะดีกว่านะครับ ตัวรายได้การเงินที่มาก็คือทำอะไรที่มันเกี่ยวเป็นธุรกิจเล็กๆร้านค้าร้านขายเล็กๆอย่างนี้นะครับได้นะ ขนมเด็กเสื้อผ้าเด็กของกินอะไรที่มันทำขายให้เด็กเด็กๆนี่นะครับจะขายได้ดีนะครับ จะมีรายได้จากตัวนี้ถ้าจะไปทำเป็นในลักษณะอาชีพส่วนตัวนะครับ ของกินจะเหมาะของกินแล้วมีลักษณะหอมมีความสวยๆงามๆด้วยนะครับ เพราะเจ้าตัวเองก็เป็นคนที่ ชอบที่จะค้าขายชอบในลักษณะการบริการคนอื่นอยู่แล้วนั่นเองนะครับจึงเหมาะมาทางค้าขายเล็กๆน้อยๆได้นะครับเปิดร้านค้าร้านขายได้นะครับ ก็คือประมาณนี้นะครับสำหรับดวงราชสี่ สอง หนึ่งนะครับ